พอเปิดได้เบียร์ทิเซ่แบบว่า <laughs> เป็นไปได้ยังไง3ดาวเลยครับตอนนี้
มาดูกันว่าใครจะได้เริ่มก่อน
แต่ว่ายัง
เลือกการ์ดเลย
อัพไม่เต็มนะ9กับ4ว่ะ
เย่ได้เล่นคนแรก
นี่ไงเอาออกมาใช้เลยครับ
เล่นเลย
แล้วคนแรกว่ะ
ตาฉันแล้ว
อีกฝั่งหนึ่งมีนิโค วัตสัน แล้วก็มียุนเฮ้ย
16
เออว่ะมียุนอา แล้วก็มี ลีโอนาร์โดนะครับ เหมือนจะเป็นสายสร้างแลนด์มาร์กแหละ แล้วรอบนี้ไม่มี all landmark แต่มีเป็นสลับเมืองครับ
4
อีกฝ่ายหนึ่งกด4แต่เหมือนจะไม่เบิ้ลนะผมจะกด7ถึง9ไง
ตาฉันแล้ว
มันชอบออกเบิ้ล8ว่ะโอ้โห
9
แต่รอบนี้ออก9ครับ
การ์ดดวง
เฮ้ย เราสร้างอะไรที่4เลยเหรอ 1 2 3 4 5 6 1 2 3เอาตรงนี้ก็แล้วกันอังกฤษ
เลือกพื้นที่ที่ต้องการได้เลย
เพราะว่าเรามี3เนาะ พอกด3ก็ได้คูณ2ครับ แต่ต้องระวังสลับเมืองนะ ต้องรอไอ้นี่ครับ การนางฟ้าครับอีกฝ่ายหนึ่งกด4อีกแล้วว่ะ
4
เหมือนจะกด4 2 รอบแต่ว่าไม่เบิ้ลเลยสักรอบครับ
ตาฉันแล้ว
ตอนนี้ครับ เหลืออีกครั้งเดียวครับ
3
เราก็จะสามารถไอ้นี้ได้เลยนะ เฮ้ย แล้วอีกฝ่ายหนึ่งสร้างเมืองเล็กว่ะ เมืองมันแพงเหรอ ทำไมถึงสร้างเฮ้ย
Double 6 การ์ดดวง
โดนแหละ โดนสลับเมืองเลยครับ นั่นไง ผมว่าแล้วมันอันตรายครับ ตรงร้านค้าเนาะ แต่อีกฝ่ายหนึ่งครับ เมื่อกี้เบิ้ลไปแล้วโดนอีกแล้วครับท่าน
กระโดด 8 สุดยอด
โอ้โห แล้วมี all landmark ไง
เมืองถูกซื้อต่อไปแล้วอ่ะ
รอบนี้มี all landmark นะ ผมบอกเลยว่าอีกฝ่ายหนึ่งอันตรายแน่
ตาฉันแล้ว
เพราะว่ารู้ไหมครับ
6
โอ้โห ไม่เบิ้ลอีกแล้ว เพราะว่าเหมือนเงินเขาจะไม่ค่อยมีแล้วนะ เงินเหมือนจะน้อยมากครับตอนนี้ แล้วกดลีโอนาร์โดแล้วครับ ถ้าสมมุติว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยมาตรงญี่ปุ่นหรือไม่ก็ตรงไทย
สร้างแลนด์มาร์ค
ผมบอกเลยว่าเสร็จผมแน่นอน เพราะว่าผมเนี่ยมีเบียร์
Double 6
โอ้โห แล้วเบิ้ลอีกแล้วครับ น่าจะใช้วัตสัน
สร้างแลนด์มาร์ค
น่าจะกด 12 ป่ะ ยุนอา แล้วก็วัตสันต่อเลยครับ โอ้โห เกิน หรือไม่ก็ยุนอาเสร็จใช่ไหมนิโคเลย คือแบบว่า โอเดินอย่างนี้ครับ
Double 12
12 เราใช้หรือป่ะ ใช้นิโคหรือไม่ก็วัตสันผมว่านะ รอบนี้มี all landmark ครับ แล้วใช้นิโคว่ะ ใช้นิโคพอได้เดินปุ๊บ วัตสันติดครับ ตาหน้าได้ใช้วัตสันแน่นอนนะ 80M แล้วก็สร้างแลนด์มา
สร้างแลนด์มาร์ค
ร์ค เหลือ 68M ว่ะ โอ้โห
7
7 สงสัยผมต้องใช้ 1 2 ต้องใช้เบติเซ่ละมั้ง
ตาฉันแล้ว
ต้องใช้เบติเซ่แล้วเหมือนต้องใช้ซากุระด้วยอ่ะ
เลือกการ์ดที่ต้องการได้เลย
เบิ้ล 2ก่อนละกันเนาะ พอเบิ้ล2 แล้ว
ตาฉันแล้ว Double 2
กุระไหม
ตาฉันแล้ว
ซากุระปุ๊บ1 2 3 4 5 6 7แล้วก็7 8 9ถ้า9ตอนนี้ไม่ work แน่ ไป11ก็ยังไม่ค่อย work เท่าไหร่งั้นผมซากุระก่อนแล้วกันนะแล้วก็ใช้ลูกเต๋ากระโดดเลยครับ ลูกเต๋ากระโดดมาที่1 2 3 4 5 6 7
ไม่นะ
4 5 6 7 8 9ต้องมาที่ 7ว่ะ
ซื้อต่อสำเร็จ
ต้องมาที่7อะ มาที่7แล้วก็สร้างครับ
ตาฉันแล้ว
เอาว่ะเอาเลย
เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลยกระโดด 7
สร้างตรง 7 1 2โอ้โห ต่อไปมีนะ มีเฟสครับคือเราจะกดนางฟ้าก่อนก็ได้นะ กดนางฟ้าแล้วก็6พอ6เสร็จปุ๊บก็ค่อยว่ากันครับแล้วตอนนี้วัดสันมาแล้วไง วัดสันมาอีกแล้วครับไปที่ตรง ออแลนด์ไม่ได้วะ
การ์ดดวง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ออแลนด์น่าจะไม่ได้ครับแล้วตอนนี้ครับซื้อลูกเต๋าเบิ้ลมาอีกแล้วครับอีกฝั่งหนึ่งครับเป็นเบิ้ล10ว่ะ90แต้ม11แต้ม
Double 10
แล้วอะไรกันครับเนี่ยลีโอนาร์โดครับเป็นการสุ่มลาย1แล้วก็ลาย4อย่างคุ้ม
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โหแล้วได้จุดยืนด้วยนะ ได้จุดยืนด้วยครับแล้วเป็น11ครับ
7
มี7ว่ะ
สุดยอด
เมืองเราแพงไหมอ่ะ ไม่ว่ะเท่าไอ้นี่เนาะ
ก็เมืองถูกซื้อต่อไปแล้วตาฉันแล้ว
แย่แล้วครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าโคตรแย่แล้วผมตัดสินใจครับใช้นางฟ้านะใช้โลน่าก่อนดีกว่า
การ์ดดวง
ใช้โลน่าแล้วก็ค่อยว่ากันเนาะขอเบิ้ลหน่อยดิ
ตาฉันแล้ว 6
โอ้โหจริงปะเนี่ย
ใช้การ์ดป้องกันไหม ไม่นะ
1 2 3 4เฮ้ยเอาว่ะมีเฟสมาลาย4ได้ครับเฟสลาย 4เบิ้ล4โอ้โห
ซื้อต่อสำเร็จ
เกมพลิกแน่นอนครับ มั้ง แล้วมันจะพลิกหรือเปล่าไม่รู้ถ้าเบิ้ล4แล้วมี11 นี่คือได้เลยโอ้โหดูดิ
Double 10
อีกฝั่งหนึ่งซื้อลูกเต๋าเบิ้ลเอาแล้วเข้าร้านค้าครับร้านค้าซื้ออะไรอะตอนเนี้ยไม่น่าอะไรให้ซื้อนะ
การ์ดดวง
เป็นผมก็ไม่ซื้อครับอสังหาพุ่ง
การ์ดดวง
อสังหาพุ่งเรามีนางฟ้าไง หรือว่าเราจะไปแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9หรือว่าเราจะไปลาย2แล้วกด9วะ ก็น่าสนเหมือนกันนะโอ้โหไม่ทันเลยครับ
8 สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
ไม่ทันแล้วไง แล้วผมเฟดมาลาย4เลยครับ ขอซื้อต่อได้ไหม
เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย
แต่ว่าถ้าเป็นสร้างลาย1ก็ดีนะ จริงๆสร้างลาย1นี่ไม่แย่เลยครับ
เลือกการ์ดที่ต้องการได้เลย
โอ้โห ไม่แย่เลยแต่มันเป็นสร้างลาย2ไง
การ์ดดวง
สร้างลาย2งั้นสร้างตรงนี้นะตรงอียิปต์ครับ
เลือกพื้นที่ที่ต้องการได้เลย
ไป4ไป4แล้วผมลุ้น 11อ่ะ
ตาฉันแล้ว
ถ้าได้11นี่คือ
Double 4
โอ้โหไม่ได้ว่ะ
ใช้การ์ดป้องกันไหม
1 2 3 4 5 6
ใช้การ์ดป้องกัน
ได้ไหมวะ เบียร์ทิเซ่วะ
ซื้อต่อสำเร็จ
เบียร์ทิเซ่วะ เราลืมไปเรามีตัวนี้ไงมีเบียร์ทิเซ่ครับเบียร์ทิเซ่2แล้ว9
ตาฉันแล้ว
2 9
เลือกการ์ดที่ต้องการได้เลย
คือแบบเกมพลิกโอ้โหพลิกดีอย่างเงี้ย เฮ้ย1 2 3 4 5
ตาฉันแล้ว
12
Double 12
12แล้วก็5เหรอ เอาว่ะไหวไหม ไหวหรือเปล่าผมขอหน่อย
ตาฉันแล้ว
เอามาเลย แล้วถ้าเป็นไปได้นะ
การ์ดดวง
คือไปร้านค้าเนี่ยได้เลยครับ
ตาฉันแล้ว
ถ้าไปร้านค้านี่คือแจ่มจัด
5
แล้วมาดูครับว่าจะได้ไปหรือเปล่า
การ์ดดวง
50% พอหยิบนางฟ้ามาแล้วเอามาทำไมก่อน 50% อีกฝ่ายหนึ่งกด12ครับวัดสันติดไอ้นู่นน่ะอะไรวะเนี่ย
Double 12 การ์ดดวง
สลับเมืองไม่ได้นะ ซื้ออะไรไม่น่าคุ้มเท่าไหร่ครับ คือแต่ว่าจะซื้อก็ได้นะเพราะมีนิโค
การ์ดดวง
ก็โอเคอะ double เนาะ ใช้นิโคแน่นอนผมว่านะ นิโควิ่งปุ๊บ แล้วก็ ซื้ออะไรอ่ะ ซื้อนี่ปะ ลูกเต๋าเปลี่ยนเป็น2ถึง12หรือว่าจะใช้วัตสันไปที่จุดสตาร์ทโอเคครับใช้นิโคไง แล้วการ์ดอีกฝ่ายหนึ่งใกล้จะหมดแล้วครับ การ์ดอีกฝ่ายหนึ่งอีกนิดเดียวเท่านั้นครับวัตสันเหลือตอนนี้วัตสัน1ครั้งแล้วก็ยุนอาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็สุ่มสร้างแลนด์มาร์กอีก2ครั้งครับแต่ว่าเรามีซากุระไง เรามีซากุระไงครับรอบเนี้ย จะมาตรงไหนอะ
Double 12
โอ้โหแล้วอีก12เหรอ โอ้โหมันจะเวอร์เกินไปหรือเปล่าครับเนี่ย
Yes โอ้เมืองถูกซื้อต่อไปแล้วอ่ะ
โอ้โห สุ่มสร้างใช่ไหม ใช้เลยไงรีโอนาโดครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้ my god วิธีที่จะพลิกได้ก็คือต้องมายืน
Double 6
เอา แล้วอย่างนี้ครับ
ตาฉันแล้ว
อย่างนี้ผมลุ้นเลยนะ ผมกด5ถึง7เลยนะครับ กด5ถึง7เลย
6
โอ้โหแล้วแม่งออก6แล้วดูสภาพดิ
ใช้การ์ดป้องกันไหมป้องกัน
เฮ้ยเดี๋ยวมี7 7 9 work เขาจ่ายเงินออกมาประมาณ 7M ครับเขาสามารถสร้างได้ปะ
Double 12 สำเร็จ
เฮ้ย เอาดีแล้วเกมพลิกหรือเปล่ากู้อย่างนี้ต้องกู้ครับ
สุดยอด
อย่างนี้ก็กู้แล้วไงเอาแล้วไงต้องใช้วัสันมาจุดสตาร์ทปะ เพื่อที่จะมีเงินครับ
10
10ว่ะ
สุดยอด
เอาแล้วเหลา ทันปะวะได้ไหมได้วะ
เมืองถูกซื้อต่อไปแล้วอ่ะ
ได้นะแต่ว่า
ตาฉันแล้ว
โอ้โห 10 12 1 2 3 4 5 6 7 8 9ผมต้องบินน่ะ ผมต้องบินว่ะผมว่าผมบินก่อนดีกว่า บินแล้วก็ไป9เนาะ ไม่งั้นนะมีโอกาสนะเขามีโอกาสชนะนะ
ไม่นะ
ผมซื้อต่อถูกปะโอ้แพงอยู่นะน่ะ
ซื้อต่อสำเร็จ
เฮ้ยซื้อต่อถูกนี่ว่า โอเค ถือว่ายังได้อยู่นะ
ตาฉันแล้ว
มี9ครับ
9
ตัดแต้มเขาด้วยนะ มี7มี3มี9 7หน้าทอยครับ ยุน R12 ไปลุ้นการ์ดดวงเนาะ เอาว่ะ เราถือว่าเลือกทางนี้แล้วครับ
Double 12
12 แล้วขอเกลือดิ
การ์ดดวง
เรียบร้อยแล้วมีวัตสันนะครับ คือวัตสันน่าจะไปที่ตรงไหนอะ จุดสตาร์ทเหรอ เฮ้ยไปตรงรถไฟมัน ได้เหรอ
ตาฉันแล้ว
มี3ว่ะ3ก็น่าลุ้นอะ แต่ว่า7ก็น่าลุ้นครับ เอาไป7ดีกว่า
7
แม่งมีแต่ลูกเต่าอย่างเงี้ย เฮ้ยแต่ว่าเขาไอ้นี่ได้ว่ะเรียบร้อยเลยไงเขามานี่ครับ ใช่ไหม แพ้แล้วโอ้โหแต่เราเลือกทางนี้ไงแต่มันก็อย่างว่าแหละ ได้อัพแลนด์มาร์ค กดวัตสันมาโอเคไม่เป็นไร
มาดูกันว่าใครจะได้เริ่มก่อน เลือกการ์ดเลย
เมื่อกี้อาจจะพลาดครับแล้วมาครับคนแรก
เย่ได้เล่นคนแรกเล่นเลย
โอ้โหแล้วการ์ดฟ้าทั้งนั้นเลยครับ
ตาฉันแล้ว
อีกฝ่ายหนึ่งเป็นทีมการ์ดฟ้าแล้วผมมี8ไง
8
ไม่เบิร์นอีกแล้ว แต่ว่าสร้างเมืองถูกนะ ได้สร้างถูกมาว่ะ เปิดด้วยเท่าไหร่อ่ะเปิดด้วย10ไง
10
อีกฝ่ายเป็นการเปิดด้วย10แบบว่าเฮ้ยรอบนี้มี
ตาฉันแล้ว
all landmark แบบไม่เบิ้ลเหมือนเราเลยโอ้โหแล้วดูดิโอกาส50-50ตอนนี้ก็ไม่ออกครับตอนนี้ไปออก4แต่ว่าไม่เบิ้ลไงอีกฝ่ายน่าจะเดินพยายามเดินเลขคู่นะใช่ไหม
4
น่าจะหาเลขคู่เป็น 3ครับเลขคู่อะไรเรา 3 ว่ะแล้วตอนนี้ครับลายที่4โอ้โหเดี๋ยว
3 การ์ดดวง
ผมมี10ถึง12เนี่ยบอกนะว่า โดนแย่งไปก่อนแล้ว โดนแย่งหรือเปล่า ใช่ไหม นั่นไงครับมี10ถึง12แล้วผมเนี่ย7 ถึง9เลยว่ะเป็นว่าถ้าสมมติว่าได้9เนี่ยก็คือไปลาย2นะ
ตาฉันแล้ว 7
รอบนี้ผมจะเน้นลายที่2นะครับเพราะว่าไอ้นี่เนาะแต่ว่าถ้าไม่เน้นก็เป็น All Landmark เอาแล้วกัน
11
เอาว่า น่าจะมี10ถึง12ป่ะเราได้11แล้วยังสวยเลยครับตอนนี้ครับ10ถึง12ขอร้อง
ตาฉันแล้ว 11
เบียร์ทิเซ่เรามาแล้วอะ เบียร์ทิเซ่ผมมาแล้ว
Double 8
และอีกฝ่ายหนึ่งเบิ้ลแล้วครับ อีกฝ่ายหนึ่งได้เบิ้ลแล้วครับแล้วตอนนี้สุ่มมาแล้วไง แล้วนางฟ้าก็ติดแล้วครับ แล้วเหมือนจะสุ่มเป็นลายที่1 2 4 ครับไม่มีลายที่3เนาะแล้วได้ลายที่1นะอาจจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ครับแต่ผมเนี่ยเบิ้ล2ไม่ได้แหละที่แน่ๆเนาะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ตอนนี้ครับจะเอายังไงเอ่ย ถ้าผมไป12ก็คงจะไม่ค่อยไอ้นี่เนาะ มา8แต่ไม่อยากยึดเลย
7
เอาว่ะยึดก็ได้ครับมาที่8เนาะเดี๋ยวจะโดนคูณเอาเพราะว่าเขากดเออร์นันเดส
ตาฉันแล้ว
เป็นเบียร์ทิเซ่ละกันเนาะ เบียร์ทิเซ่8ถ้าเบิ้ล6ได้ก็จะกดซากุระกลับมา
เลือกการ์ดที่ต้องการได้เลย
เอาว่ะแล้วตรงเดะไง รอบนี้ครับ
ตาฉันแล้ว
ตรงๆเลยดีกว่า
Double 8
มันต้องให้ได้เบิ้ลบ้างว่ะ
ไม่นะ
13M แล้วซื้อต่อเลยครับซื้อต่อถูกลงเนาะ
ซื้อต่อสำเร็จ ตาฉันแล้ว
กดซากุระได้นะ ว่ะเพราะว่ากดเมเซ่แล้วกดซากุระเลยครับ1 2 3ว่ะเอาว่ะลุ้น3เลย
ไม่นะ
คือถ้าลุ้น3ไม่ได้นะ ไม่มีสร้างไกลครับ
ซื้อต่อสำเร็จ
11ก็ไม่ work เท่าไหร่6ก็อาจจะพอไหวแล้วมั้งหรือว่าเราจะมาลงการ์ดดวง
ตาฉันแล้ว
อะไรดีครับเนี่ยเอาเป็นว่าลองลงการ์ดดวง
Double 2 การ์ดดวง
เฮ้ย ตรงเดีย เอาว่า
เก็บตาฉันแล้ว
เดี๋ยวนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้โหไม่มี10มีเป็น11แทนครับ เอาเป็นอย่างนี้แล้วกันนะครับใช้เฟสนะมาลายที่1เอาเพราะว่าจะเอาค่าผ่านทางด้วยครับ
เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย
แล้วก็ลุ้นไง ลุ้นเป็นสร้างลายที่ 2 ครับโอ้โห
เลือกการ์ดที่ต้องการได้เลย
ไม่ใช่เลยแล้วผมขอปล้นมาเบิ้ล 20% ก่อน
การ์ดดวง
นี่ไง 27M ขอก่อนก็แล้วกันครับตอนนี้มี 11ที่น่ากดเนาะ
ตาฉันแล้ว 11
เพราะว่าเรามีกะ ถ้ารอบนี้นะ เขาไม่มาทำอะไรกับเรานะครับหมายถึงแบบว่าไม่มายึด ตรงลายที่2เนี่ยคือจบแล้วนะ แล้วใช้ยุนอานะครับไปที่12น่าจะใช้แผนแล้วแหละ น่าจะมีแผนการที่จะต้องมาตบยึดเมืองเราบ้างแล้วนะ คือ70กว่า M ไม่สามารถออแลนด์มาร์กได้ว่ะ
Double 12
ได้ก่อนเลยครับ เป็นเมืองคูณลายที่4ก็น่ากลัวนะ แล้วก็ใช้เออร์นันเดสนะถ้าให้ผมเดานะ ใช้เออร์นันเดสแล้วก็ไปตบลายที่2แต่ว่า จ่ายแพงครับ ถ้าไม่ตกตรงไอ้นี่นะ ตรงเมืองเนี้ยไม่ตกตรงจีนก็จ่ายแพงครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
เอาวะแล้วดูกันครับว่าอีกฝ่ายหนึ่งใช้ลูกเต๋ากระโดดน่าจะเหยียบพอดีปะ
กระโดด5
เฮ้ย เรียบร้อยครับ มีกระโดด2ถึง7แล้วมันไม่ถึงฝั่งฝันไง
ตาฉันแล้ว
และผมใช้2ถึง7มาลงที่ 4 แล้วก็บินไป
เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลยสี่
จบเกมเรียบร้อยครับ โอ้โห ถือว่าเกมนี้เนี่ย
เที่ยวทางรถไฟเลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย
เป็นใจไง แต่เกมแรกอาจจะพลาดด้วยแหละ แต่มันก็นะ เรียบร้อยครับลาย victory